สบายดีทุกคนสบายดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนสบายดี FC บ่าวสาตรีเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวสาตรีจะพาทุกคนมา ชมบรรยากาศ ประเทศญี่ปุ่นนะทุกคนนี่ <laughs> โอเคก็คือเป็นการจำลอง ประเทศญี่ปุ่นอยู่ในกรุงเทพมหานครแล้วนะทุกคนเนาะ อยู่แถวๆเขตรามอินทราเนาะ ถ้าคนใดอยากมาก็คือนั่งรถไฟฟ้าสายสีชมพูมาลงอยู่ที่ สถานีกิโลเมตรที่9เนาะทุกคนก็ มองออกจาก ข้างสถานีก็แนมเห็นเลยนะ มื้อนี้มันเป็นการแบบ ที่พาทุกคนมาเบิ่ง อิชิบะ Station นะทุกคนสถานีอิชิบะ นะซึ่งว่าสถานที่แห่งนี้ก็เป็นตลาดที่ว่าตกแต่งสไตล์แบบญี่ปุ่นเนาะบ่าวสตรีเห็นในเพจในโลกออนไลน์ก็โอ้แบบคนมาเที่ยวกันหลาย นะแต่น่าเสียดายเพิ่นปิดปรับปรุงนะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3พอดีที่บ่าวสตรีมานะเดี๋ยวบ่าวสตรีจะพาทุกคนย่างเลาะชมบรรยากาศที่เพิ่นแบบจำลองเมืองญี่ปุ่นเนาะทุกคน นี่เลยเป็นสถานีอันนี้เป็นสถานีรถไฟฟ้าเนาะ ว่ามันสิคือบ่ทุกคนก็มาแบบ อันนั้นไปนำกัน มาลุ้นไปนำกันมาเบิ่งไปนำกันว่ามันจะเหมือนบ่ เนาะโอเค let's go อันนี้เป็นทางม้าลายนะทุกคน เสียดายที่เพิ่นปรับปรุงก่อนนะปิดปรับปรุงเนาะ บ่รู้ว่าสิเปิดมื้อใดนะ ไฟดงไฟแดงก็เมื่อเลย เป็นสถานี นะ อิชิบะ Station นะทุกคน เป็นทางขึ้นสถานีแบบจำลองได้ยอดเยี่ยมเลยอะ ทุกคนเห็นไฟแดงบ่ ไฟแดงนี่ก็เป็นการจำลองแบบ สไตล์ญี่ปุ่นนะมีต้นซากุระอีก น่าเสียดายที่เพิ่น ปิดโตลงทุกคนโอ้ นี่เลยด้านในอันนี้ก็เป็นด้านในแบบ สิเอิ้นว่าโกดังบ่หรืออิหยังเนี่ย แบบเงียบเหงาเลยเมืองหนึ่งหันซื้อน้ำอยู่นำพนักงานน่ะถามพนักงานเขาว่า ทั้งหมดในตลาดเปิดแค่2ร้านเองนะพี่ว่าซั่น <laughs> โอ้เนาะเพิ่นปิดปรับปรุงเนาะบ่สติเข้าไปเบิ่งในเพจเพิ่นบอกว่าเพิ่นปิดปรับปรุง เนาะนี่เลยทุกคนเป็นไฮไลท์ที่คนแบบต้องมานั่งถ่ายรูปกันอะพี่น้อง นี่ฟังนี่เห็นเนาะ นะ นี่เลย เป็นการจำลองได้ดีขนาดเลยนะแบบสุดยอดเลยไอเดีย การสร้างการนี่ โอ้ นะ มีแต่ซากุระทั้งนั้นเลย นะ นี่ก็เป็นจุดที่จะข้ามทางม้าลายพี่น้อง นี่เลย บางทีก็บ่เคยไปญี่ปุ่นดอกว่าแต่ว่า มาเพิ่นจำลองสไตล์ญี่ปุ่นเนาะก็ฮู้ๆกันอยู่เดี๋ยวสิพาทุกคนย่างข้ามทางม้าลายก่อน <laughs> นะที่จริงก็ อยากจะให้เพิ่นเปิดนะทุกคนมันจั่งสิแบบ สวยงามคือเก่าเนาะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2บ่าย 3มันก็แดดๆแน่ อ๋อ ร้านกดน้ำร้านซื้อน้ำ ศาลานั่งเนาะคือเลยอ่ะ โอ้ บ่น่าเลย บ่น่าปิดปรับปรุงเลยมันสวยงามอีหลี เป็นเมืองญี่ปุ่น เลยก็ว่าได้นะอยู่ทางปุ่นเนาะทุกคนย่างไปพุ่นปู๊นผู้ก็แม่นมีการจำลอง หลายๆอย่าง คือว่าง่ายๆก็จำลองเป็นเมืองญี่ปุ่นนั่นแหละเนาะ แต่ว่าสติจะบ่ได้ย่างไปเนาะมันไกลแฮงอยู่พู้น ไกลหลายสิพาทุกคนเบิ่งอยู่ประมาณนี้เนาะ มาเบิ่งเมืองญี่ปุ่นที่ประทับตาอยู่ในประเทศไทย นะโอ้สุดยอดเนาะ ทุกคนมา ลงความเห็นนำกันว่าคือบ่เนาะ <laughs> มาเที่ยวญี่ปุ่นกันทุกคน นะ มาเบิ่งรายละเอียดกันนะทุกคน สำหรับพี่น้องท่านใดที่ไปญี่ปุ่นก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกบาวสตีนะทุกคนว่ามันคือประเทศญี่ปุ่นบ่เนาะบาวสตีก็บ่เคยเห็นเนาะญี่ปุ่นบ่เคยไปเนาะ เนาะ บ่อนนั่ง สถานี รถบัสเนาะ station สุดยอดแม้กระทั่งป้ายรถไฟ นะป้ายรถเมล์นะทุกคน สุดยอด รถสายหยังสายหยังผ่าน โอ้จำลองได้ดีขนาดเลย เห็นบ่ฟังแล้วนะ โอ้น่าเสียดายที่เพิ่นปิดโตลงเนาะ อันนี้ก็เป็นบอร์ดอิหยังบ่รู้เนาะ สุดยอดบอกไว้เลยว่าสุดยอด สถานที่แห่งนี้ เท่าที่บ่าวสตีเบิ่งอยู่ใน เพจของ อิชิบะสเตชันนี่ก็บ่รู้เลยว่าจะเปิดให้บริการมื้อใดเนาะ หรืออาจจะปิดโตไปเลยพี่ๆคนใดรู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกบ่าวสตีเด้อทุกคน มื้อนี้พาทุกคนมาเที่ยวญี่ปุ่นเนาะ สถานที่ปักหมุด คนไทยนี่เก่งอีหลีเดะสร้างสรรค์เรื่องพวกนี้โอ้ย ยอมรับเลยอะพี่น้องเอ้ย ยอมรับในสิ่งที่ เพิ่นสร้างสรรค์ขึ้นมาเนาะ มันน่าสนใจ มันเป็นสิ่งที่จำลองขึ้นมาก็เหมือนเป๊ะเลยนะ สถานีนี่แหละคือบาสติเห็นใน โซเชียลต่างๆมันก็เลยแบบโห อยากไปเด้ว่าแต่รถสายสีชมพูเพิ่นยังบ่ทันได้เปิดเนาะบาสติก็บ่มีโอกาสมาแล้วก็บ่ได้มา น้องเพนกวิน แม่นบ่ โอ้ สวยงามสุดยอดพี่น้องเอ้ย พาทุกคนมาเที่ยวเมืองญี่ปุ่น <laughs> เป็นญี่ปุ่นสไตล์ไทยแลนด์นะทุกคน นี่แหละ ไอ้ บ่าวชาตรีมองว่าจุดนี้คือคัก คืออีหลี บ่ว่าสิเป็นไฟแดงบ่จั่งซี้นะ คันว่าจำลองแบบเหมือนญี่ปุ่นเป๊ะๆอีหลี บ่าวชาตรีสังเกตว่า เอ๊ะ ไอ้ทางม้าลายนี่เนาะ ยังมีแบบอารมณ์แบบว่าเป็นเส้นให้จักรยานผ่านนะเนาะ ถ้าเป็นอยู่ญี่ปุ่นอีหลีแสดงว่าเพิ่นนี่ละเอียดขนาดเลยนะนี่ ป้ายอิหยังนี่ทุกคน อ่ะ มาเบิ่งนำกันนี่ นี่เด้อทุกคน มาเที่ยวเมืองญี่ปุ่นวะ มาเที่ยวเมืองญี่ปุ่นตอนแดดๆ เลยนะ นี่ๆ ทุกคน ไอ้พี่ๆ ท่านใดฮู้ก็คอมเมนต์ซอยกันเนาะทุกคน เพราะว่าพี่ๆ FC ของบ่าวชาตรีก็แน่นอนเพิ่นฮู้อยู่แล้วเนาะ เนี่ย มันแม่นอีหยังนะทุกคน มันแม่นป้ายอารมณ์แบบห้ามนั่นห้ามนี่ละมั้ง นี่นะ ป้ายแบบของญี่ปุ่นเลยอะ สไตล์ญี่ปุ่นเลยนะ งงตึ๊บ ญี่ปุ่นนี่แล้ว บ่ฮู้เลยว่าเป็นโตอิหยัง ทางข้ามเพิ่น สุดยอด สุดยอดเลยเนาะ ไป สิพาทุกคนกลับแล้วเด้อทุกคน เพราะว่านั่งรถมาฮอดรามอินทราพี่เนาะ ถือว่าไกลพอสมควรนะ หันกลับแดดก็แดดเนาะ คิดเอาทุกคน แดดช่วงบ่าย 2 บ่าย 3 อะนะ มันก็เลยแบบเพียบ นี่ก็เป็นจุดเช็คอิน จุดปักหมุดเลยก็ว่าได้ ย่านร้านค้าแถวนี้สิเป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยนะ โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้บ่าวชาตรีก็สิขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สำหรับพี่ๆ FC ท่านใดที่มีความคิดเห็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์ลงมาได้เนาะทุกคน เพื่อแชร์ประสบการณ์ แล้วก็เพื่อให้คนที่เพิ่นยังบ่ทันได้ฮู้นะ ด้านหน้าบ่าวชาตรีนี่ก็เป็นสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูเลยเนาะทุกคน ใกล้ๆ เลยนะ น่าเสียดายที่เพิ่นปิดปรับปรุงเนาะ อยู่ใกล้ๆ เลย โอ้ ไฟดงไฟแดงหยังคือเบิด กານຈຳລອງ สุดยอดเนาะ โอเค ບ່າວຊາຕີຂໍໂຕລາໄປກ່ອນເດີທຸກຄົນ ໄປແລ້ວ ບາຍບາຍ.